สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กับผมเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ เมื่อคืนนี้ทดแปดนาทีเป็นเหตุนะครับโอ้โหสลัตโกดาลิชครับกุนซือของโครเอเชียโวยผู้ตัดสินเลยทดเจ็บให้กับอิตาลีเนี่ยตีเสมอจนได้ครับ สลัตโกดาลิชครับผู้จัดการทีมโครเอเชียนะครับเรียกร้องความเคารพให้ประเทศเพราะวิจารณ์ผู้ตัดสินไม่สมควรทดเวลาถึงแปดนาทีเปิดโอกาสให้อิตาลียิงประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนสอแววตกรอบยูโรสองพันยี่สิบสี่สำหรับหมากรุกโครเอเชียหมากรุกโครเอเชียครับได้ลูก้าโมดริชยิงนำตั้งแต่ต้นครึ่งหลังกำลังจะคว้าชัยชนะพร้อมเข้ารอบน็อกเอาท์แต่ทดเจ็บนาทีที่แปดครับโอ้โหโดนซาคายี่นะตัวสำรองของอิตาลีเนี่ยดับฝันปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมตีเสมอครับหน้าตาหายจ้อยเลย หลังเกมทางด้านของดาลิชครับให้สัมภาษณ์หลังแข่งโอ้โหโวยหนักเลยครับเขาบอกว่า คุณไม่สามารถทดเวลาถึงแปดนาทีได้ในเกมนี้มันเป็นเรื่องไม่มีเหตุผล วันนี้เราเล่นฟุตบอลกันเกือบสามชั่วโมงคุณก็รู้จากฟีฟ่าและยูฟ่าดีอยู่แล้วเราคือประเทศเล็กๆที่ไม่มีใครใส่ใจดังนั้นเราจำเป็นต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ตลอดทั้งเกมไม่มีจังหวะหยุดหรือการฟาวล์มากพอที่จะทดถึงแปดนาทีผมไม่ต้องการให้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่โครเอเชียสมควรได้รับความเคารพ ความพ่ายแพ้ในวันนี้จะทำให้เราเจ็บปวดไปอีกหลายเดือนแต่เมื่อดูภาพรวมแล้วฟุตบอลก็เป็นแบบนี้มันมีบางวันที่เป็นของคุณและบางวันก็ไม่ เราสามารถฉลองชัยชนะทั้งหลายร่วมกันมาเป็นเวลาหลายปีและตอนนี้เราต้องยืนหยัดร่วมกันเพื่อก้มหน้ารับความพ่ายแพ้ขณะเดียวกันยังสามารถเชิดหน้าด้วยความภาคภูมิใจ ผลการแข่งขันนี้ทำให้อิตาลีครับแซงเข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มส่วนโครเอเชียครับต้องลุ้นหนักกับผลการแข่งขันกลุ่มอื่นเพื่อไปต่อในฐานะอันดับสามที่มันดีที่สุดนะครับ โยซิป สตานิซิชครับกองหลังจากบาเยิร์นเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังแข่งที่เรดบูลอารีนาเห็นเป็นในทิศทางเดียวกับเจ้านายอย่างดาลิชนะครับเขาบอกว่า คุณคงจะจินตนาการได้อยู่แล้วว่าเราทุกคนต่างรู้สึกโกรธแล้วก็เสียใจ ผมไม่อยากจะเชื่อเมื่อได้เห็นเวลาทดเจ็บแปดนาทีผมคิดว่าผู้ตัดสินต้องผิดพลาดอะไรบางอย่างหากพวกเขาทดแค่ห้านาทีจะไม่มีใครพูดอะไรได้เลยแต่แปดนาทีมันย่ำแย่จริงๆมันนานเกินไปนะครับ นั่นแหละครับ ถือว่าทางด้านของสลัตโกดาลิชครับผู้จัดการทีมของโครเอเชียเดือดดาล มาโดนตามตีเสมอมาโดนเจ้าแบบเจ็บใจครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ด <laughs> ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลย แต่ไปโดนอิตาลีตีเสมอเนี่ยมันเจ็บซ้ำระกำใจเข้าไปอีก เจ็บซ้ำระกำใจเข้าไปอีกนะครับผม ทางด้านของลูก้าโมดริชครับเมื่อคืนก็ถือว่าทำสถิตินะ โมดริชเมื่อคืนนี้ครับกลายเป็นว่าเป็นแข้งอายุมากที่สุดครับที่ยิงได้ในยูโรนะครับ ลูก้าโมดริชครับกองกลางจอมเก่าทีมชาติโครเอเชียกลายเป็นนักเตะอายุมากที่สุดนะครับที่ยิงประตูได้ในยูโรรอบสุดท้าย โมดริชนะครับเพิ่งยิงประตูให้โครเอเชียขึ้นนำอิตาลี หนึ่งศูนย์ ก่อนโดนตามตีเสมอเมื่อคืนนี้ หนึ่งหนึ่ง ทำให้โครเอเชียจบเพียงอันดับสามของกลุ่มต้องลุ้นหนักว่าจะเข้ารอบน็อกเอาท์ได้หรือเปล่านะครับ แข้งจอมเก๋าวัย สามสิบแปด ปีอย่างโมดริชได้โอกาสซัดจุดโทษแต่ยิงติดเซฟจารุจิดอนนารุม่าแต่จังหวะต่อเนื่องกันครับเพื่อนร่วมทีมเก็บบอลได้และจบด้วยการยิงของอันเต้บูดิเมียที่ก็ยังติดเซฟอีกสุดท้ายเป็นโมดริชซ้ำดาบสองเข้าไป ประตูของโมดริชในเกมนี้ทำให้เขาครับกลายเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในการแข่งขันยูโรรอบสุดท้ายด้วยวัย สามสิบแปด ปีกับอีก สองร้อยแปดสิบเก้า วัน สำหรับลูก้าโมดริชครับลงเล่นในยูโรรอบสุดท้ายครั้งแรกในปี สองพันแปด ก่อนลุยต่อเนื่องในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ และล่าสุดครับปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ ลงสนามทั้งหมด สิบหก นัดทำได้ สี่ ประตูนะครับ ถือว่าสร้างสถิติเข้าไป สำหรับทางด้านของลูก้าโมดริชนะครับลูก้าโมดริช เขาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆหลังเกมเขาก็พูดอยู่สำหรับโมดริชครับก็โอดโอยนะครับโอดครวญว่าโครเอเชียเนี่ยเจอความโหดร้ายเล่นงานนะครับ โมดริชนะครับถือว่าเป็นคนทำประตูนั่นแหละครับเขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรกับพวกคุณในบางครั้งฟุตบอลก็โหดร้ายมันทำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแต่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแล้วเราไม่ว่าอะไรกัน เราไม่ควรเสียประตูนี้เราไม่เคยสงสัยแฟนบอลของเราเรารู้ว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างเราเสมอขอบคุณจริงๆผมขอโทษที่มันไม่ใช่ชัยชนะที่ทำให้เราผ่านเข้ารอบต่อไป พูดอย่างหล่อนะครับอันนี้คือสิ่งที่ลูก้าโมดริชเข้าใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ต้อง คิดเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็โหดร้ายไปโหดร้ายที่เราต้องมาเจออะไรแบบนี้ สุดท้ายก็มันทำอะไรไม่ได้ครับมันก็ต้องยอมรับความจริงสำหรับทางด้านของลูก้าโมดริชนะครับโอ้โหประสบการณ์มืออาชีพอยู่แล้วสำหรับนักเตะรายนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อครับมีรายงานบอกว่ามาร์เซย์เนี่ย รอเปิดตัวโรเบโต เดซาบี้เป็นกุนซือคนใหม่นะครับสำหรับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาดูกันหน่อย ล่าสุดครับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ครับยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสประกาศยืนยันว่าบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นเตรียมแต่งตั้งโรเบโต เดซาบี้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ เดซาบี้ครับเพิ่งแยกทางกับไบรตันภายหลังคุมทีมได้สองฤดูกาลครับและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่ทั้งแมนยูเชลซีไบเยิร์นแล้วก็เอซีมิลาน ยังไงก็ตามครับกลายเป็นว่ามาร์เซย์เริ่มเข้าทาบทามตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนจนในที่สุดครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาออกแถลงคอนเฟิร์มบรรลุการเจรจากับโรเบโต เดซาบี้แล้ว ซิกิโอ คอนไซเซาครับโค้ชโปรตุเกสซึ่งว่างงานหลังจากออกจากปอร์โต้เคยตกเป็นเป้าหมายของมาร์เซย์เหมือนกันแต่การเจรจาไม่คืบหน้าจึงเบนเข็มไปที่โรเบโต เดซาบี้ อดีตนายใหญ่ของซักตาโดเนตในวัย สี่สิบห้า ปีอย่างเดแซบี้ครับจะเข้ารับตำแหน่งแทนที่ของชองหลุยส์กาเซสนะครับซึ่งเพิ่งอำลาทีมภายหลังมาร์เซย์จบเพียงอันดับแปดไม่เพียงพอได้ร่วมฟุตบอลยุโรป ประกาศของมาร์เซย์บอกอีกครั้งว่าตอนนี้ผู้ถือหุ้นสโมสรกำลังยืนยันขั้นตอนสุดท้ายก่อนให้เดซาบี้รวมถึงเหล่าสตาฟคู่ใจเดินทางมาเปิดตัวที่สโมสรในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ทางด้านของลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนเองก็เปิดเผยรายละเอียดครับบอกว่าเดซาบี้จะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยไบรตันได้รับค่าชดเชยราวๆ หก ล้านยูโรตามเงื่อนไขที่ตัวกุนซืออิตาเลียนคนนี้ทำไว้ตอนย้ายออกนะครับ ถือว่าตอนนี้ครับหมดสิทธิ์คำสร้อยแล้วครับจะไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์สำหรับทางด้านของโรเบโตเดซาบี้นะครับผม ถือว่าน่าสนใจนะถือว่าน่าสนใจครับสำหรับกุนซือรายนี้ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับไปรับงานที่ลีกเอิงฝรั่งเศส มาเดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายข่าวสารของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หน่อยนะครับเขายังไม่มีแผนเลิกเล่นทีมชาตินะสำหรับเลวาน ทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกองหน้าทีมชาติโปแลนด์กล่าวก่อนการลงแข่งเกมสุดท้ายส่งศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่กับฝรั่งเศสในวันอังคารนี้ ว่าเขายังไม่มีแผนเลิกเล่นทีมชาติหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ครับแม้ว่าจะอายุ สามสิบห้า ปีแล้วก็ตาม เลวันดอฟสกี้ครับพูดถึงอนาคตของเขากับโปแลนด์บอกว่า ผมไม่รู้จริงๆมีหลายปัจจัยที่เข้ามาการเล่นในปีนี้ในระดับหนึ่งภายใต้ความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ไม่เพียงแค่การพยายามทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงแต่ยังรวมถึงความฝันของชาวโปลิชด้วยมันเป็นการแบกรับภาระ แน่นอนว่าผมรู้สึกดีกับทีมบรรยากาศภายในทีมทำให้คุณเพลิดเพลินใจกับการอยู่ที่นี่ทางร่างกายผมไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเหมือนกัน ผมไม่อยากเสียใจที่ผม retire เร็วเกินไปผมยังสามารถเล่นได้อีกนานกว่านี้ในทางกลับกันเนี่ยผมไม่อยากดิ้นรนกับการตัดสินใจเมื่อเวลานั้นมาถึงอย่างที่มันเป็นมันยังมาไม่ถึงผมต้องรู้สึกถึงมันในตัวผมแน่นอนว่าจะไม่มีใครมีอิทธิพลใดๆต่อผมเลยมีแค่ผมและครอบครัวเท่านั้นไม่มีใครจากภายนอก กองหน้าวัย สามสิบห้า ปีอย่างเลวานนะครับยังกล่าวถึงทัวร์นาเมนต์นี้ว่าในยูโรปีนี้ผมขอชี้แจงให้ชัดเจนเนื่องจากกลุ่มที่เราอยู่ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรีย ต่างอยู่ในระดับยูโรรอบแปดทีมเราไปถึงระดับที่สูงมากแล้วแต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเทียบได้ เลวันดอฟสกี้ครับยังพูดถึงการเผชิญหน้ากับฝรั่งเศสบอกว่า ผมหวังว่าเราจะเล่นได้ดีที่สุดในการแข่งขันแม้เราจะเป็นเพียงความภาคภูมิใจที่ได้เล่นแต่ผมหวังว่าเราจะเล่นฟุตบอลได้ดีสร้างโอกาสและทำประตูได้ เอ่อเรารู้ว่าเราไม่สามารถแตกสลายได้แม้ว่าสิ่งต่างๆจะยากลำบากก็ตามเราต้องมีแผนและยึดมั่นตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ จากด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับยังพูดถึงการกลับมาที่ซิกนาลอิดูนาปาครับสนามของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมของเขาบอกว่า มีหลายเรื่องราวที่ผมจำได้ ผมไม่ได้หมายถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผมทำสี่ประตู แต่เป็นประตูที่ทำให้เราคว้าแชมป์เยอรมัน นอกจากนี้ในเกมรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศกับมาลาก้า รอบรองชนะเลิศกับเรอัลมาดริดที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ในบุนเดสลีกาที่ผมทำแฮตทริกได้เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับได้ออกมาเปิดใจนะยอมรับว่ายังไม่มีแผนเลิกเล่นกับทีมชาติโปแลนด์ ถือว่ายังไปได้อีกไกลๆเลยนะครับตอนนี้อายุอานาม สามสิบห้า ปีแล้วนะครับสำหรับเลวาน แต่ยังไม่ถอดใจนะครับโอ้โหขอให้สัมภาษณ์เปิดใจก่อนจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ในค่ำคืนนี้สำหรับทีมชาติโปแลนด์ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวจัดกันไปแบบยาวๆเลยครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะฮะ